ที่แรกนะครับไปกันที่วัดป่าศรีสุวรรณจังหวัดชัยภูมิครับมีสาธุชนในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมกันสั่งสมบุญเป็นจำนวนมากทีเดียว โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยทุกท่านนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลีภาษาไทย รวมทั้งได้น้อมถวายนะครับบริวารกฐินต่างๆทั้งปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ในวันนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสามัคคีบุญนะครับที่ได้มาร่วมกันในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แม้ว่าวันนั้นจะไม่ใช่วันหยุดก็ตามนะครับแต่ผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ตั้งใจนะครับหยุดใจที่ศูนย์กลางกายและก็ร่วมงานบุญสนับสนุนปัจจัยสมทบแด่วัดด้วยความเบิกบานแล้วก็เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไปครับ มาต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของวัดห้วยอุดม ในพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดนะครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยเช่นเดียวกัน โดยได้ร่วมกันนะครับอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่อุโบสถนะครับพร้อมทั้งด้วยบริวารกฐินต่างๆมีการเวียนประทักษิณนะครับรอบอุโบสถด้วย จากนั้นนะครับเมื่อถึงเวลาสว่างครับทุกท่านได้ร่วมกันประกอบกิจกรรมงานบุญนะครับโดยเฉพาะกฐินซึ่งถือได้ว่าเป็นกาลทานที่หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งคณะท่านประธานกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลีภาษาไทยและน้อมถวายผ้ากฐินและบริวารนะครับแด่คณะสงฆ์ โดยการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการน้อมถวายกำลังใจแด่พระภิกษุและก็รวมไปถึงชาวไทยที่ได้ร่วมกันนะครับในการสืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ อีกทั้งเป็นต้นแบบนะครับในการเชิญชวนเยาวชนคนเก่งและดีมาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธครับ ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่วัดสันตะลุงได้จัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับที่น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์นะครับบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยเช่นเดียวกันณ วัดสันตะลุงนะครับอยู่ที่ตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับโดยได้อัญเชิญกฐินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถครับ จากนั้นนะครับทุกท่านเมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวทำถวายผ้ากฐินนะครับ โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายคือคุณอธิชานาคาโคตรมะ พร้อมกันนี้นะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายผ้ากฐินแล้วก็ปัจจัยบริวารกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ การทอดกฐินสามัคคี สามหมื่น วัดในครั้งนี้ครับเป็นบุญใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นบุญที่เกิดขึ้นได้โดยยาก อีกทั้งเป็นกาลทานนะครับที่หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง เป็นสามัคคีบุญของพุทธบริษัทนะครับที่หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันช่วยกันยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น แล้วก็สนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกาลทานที่หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระ ถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์แล้วก็ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้านหน้าองค์พระประธานของศาลาการประเรียนครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ